ผมมาแล้วครับทุกคน
เข้ามาแล้วแต่กูกำลังเมา
เมาไม่รู้เรื่อง
โอ้ หลุมที่หกไอ้เหี้ย
เขายัง เดี๋ยว เขายังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เออนายยังไม่กลับ
ยื้ออะไร
tab มานั่งต่อเลยต่อเวลาเขาหน่อยละไหนๆไอ้ tab ก็นั่งละผมขออีกปุ้งนะ
ไม่ต้องทำหากันอะไรเหี้ย
สูง
คือว่าของที่หอมันขาดแล้วพี่เขามาส่งผมเลยต้องไปสู่ที่ อพาร์ตเมนต์พี่
มึงไปหาจากไอ้พาว
เออ
ว่าไปอพาร์ตเมนต์กูอีกมุมนึงด้วยว่ะ
เวลไม่ได้เลย
โอ้โห
ที่เป็นอันล็อกเลย
So,
มึงอีกแล้ว
Mr.
ใช่ครับ
มึง
<laughs>
Said we should talk.
ใช่ ครับ
ตั้งแต่พากู
หน้าคุ้นๆนะมึงอะ
มึงอีกแล้ว
Work.
พี่แกมะ
ไปอยู่กับทีม800อะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
But not here.
ต้องมีเขา
มันหมุนเก้าอี้เล่นไอ้
เดี๋ยว
Mr.
เหี้ย
Kress said you might be able to
มึงดีกว่า
อันนี้ set up
help me out with
นี่
ปะ
เย็ดเคโคตรเท่
อ๋อพวกกู
So that's clear. It's not me you're going to help
เฮ้ยแท็บแม่ง
And I want it understood that I am not
ไอ้แถบแม่งหน้า แดง แก้มแดง
ไอ้แท็บถ้ามาโกนหนวดออกก็แม่งน่าจะเด็กมากเลยนะเนี่ย
involved. Just a bystander doing a fuss. And then, well,
ไอ้ เหี้ย
two things. We got the inmate
อ๋อ
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่เอา
transfers
ไอ้เหี้ย
and
อะไรวะ
อาแม่งยืนฝ่ายเขาไม่เอาไอ้เหี้ย
one me sure at least semi-competent, so,
ชุด ไม่หมายถึงว่าชุดสำหรับผู้เล่นตอนที่เราอยู่ในไฮอะ
well, Professor Rashkovsky pays well.
ไม่แน่ใจแต่มันน่าจะเตรียมชุดให้เรา
มีอยู่มั้งบางไฮมันมี
ดี
แต่ถ้า
เฮ้ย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 
ไอ้แท็บมึงเป็นไรแท็บ
ใครโปรยเกลือ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดยิงหยุดยิง
เอ้ยรอประกันกระสุนยิงไปเถอะแท็บไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยนั่นน่ะ แม่งการกระสุนทุกคันอ่ะอ้าว
ว้า <laughs> รีบมาเร็วพี่บาสแวะร้านประจำ
อ่ะไอ้แท็บแม่งยิง
เอาแล้วตุ้ม
เด็กแว้นมอไซค์ตายห่าไปเลยเหี้ย
เรียบร้อย โหเชี่ยแล้ววะเนี่ย
หลังไม่ได้
เชี่ยแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวทางมันจะทางก่อน มันเติมเรื่อยๆวะว่าเติมเรื่อยๆนะก็มันรีบมา
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
วัวที่แล้ว
ต้องเคลียร์สนามบิน
ผมมันมาเรื่อยๆมันเติมเรื่อยๆไป
Wait for me
มันยิงกูคาเครื่องบินมันยิงกูคาเครื่องบิน ยิง
ไอ้
ช่วยพี่บา
ไม่ได้
เหี้ย
สเร็วช่วยพี่บาสเร็ว
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เออ
ช่วยขับไปใกล้ๆตรงรันเวย์หน่อย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย
ไปเลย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 
อุ้ย
มีตัวยิงอยู่เลยเนี่ยไอ้ข้างในอยู่ข้างในโกดัง
ฮัลโหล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  เอาขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้พี่บาสไม่ได้
ไม่ได้วะ เหี้ย
พี่บาสต้องลุยเดียว
ไปเลยพี่ไปเลยพี่อย่าสนใจพวกผม
ไปเลยพี่บาส
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ไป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 
เฮ้ยอาร์มลงรถปะนั่งกันสี่คนนั่งกันสามคนนี่แหละ
ไอ้เหี้ย
ก็ลงพร้อมกันด้วย
เอ้าคันไหนอะคันนู้นอะ
เอาเอาคันไหนก่อน
มึงจะนั่งคันไหน
อินเซเจนไง
เออ โอเค
มึงจะลงอินเทอร์เจนกันทำไม
กูไม่ขับมึงขับไปดิ
กว่าจะถึงคาโยไอ้สัสกว่าจะเข้า cutscene ไอ้เหี้ยเอ้า
เอา
เออ no
กูเห็นใครตายวะ กูเห็นใครตายวะเมื่อกี้หรือกูดูผิดวะ
เสาไฟไม่สปอร์ตต่อทางกูเลย
เอาไป
Oh shit. Here we go again.
มาแล้วก็เปิดเลยดิ
ไอ้เหี้ยบอกเขารถกูไปเปิดด้วย
เอาแข่งเอ้ยอะไรวะกูชนอะไรวะ
ไอ้เหี้ยพาเวลอย่าพึ่งไอ้สัตว์กูกำลังปล้นอยู่
พาเวลโทรอะไรตอนนี้
เอาใครโยนนั่นเลย
พาเวลบอกใครโยนเสือเฮ้ยพี่บ้านขับเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ขับรถออกไปขับรถออกไป
คอยเซฟที่อะน้อง
โคตรเหี้ยเลย
ขับรถคันนั้นออกไป
พี่บ้านจะชนพี่บ้านจะชนผมล้มผมล้ม อ๋ออ๋อ เออกูนอนตรงนี้แหละ
แล้วเกียร์เลย
เนี่ยอยู่ยิงอยู่ทำไมคนที่อยู่บนอินเตอร์เจถึงไม่ยิงวะ
ไม่ได้อยู่บนอิสเจนแล้ว
อินเซนเจนอะไรไม่มีใครขับอินเซนเจนเลย
นี่ก็อยู่เลย
สู่อิสรภาพ
เดี๋ยวอ้อมไกลๆเลย
ปลาออกไอ้เหี้ย ขับมารับกูที
เดี๋ยว ถ้าลอง
เฮ้ยใครว่าไอ้เหี้ยนี่มันศัตรูไอ้สัส เฮ้ยไปไหนมาดูไปไหน
แท็บอย่าทำให้คาเมโร่เขาเสียชื่อนะเว้ย
ทำภารกิจจนเช้าไม่มีหยุดจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแค่พอนัดรวมตัวกันไม่กัน ครับ
ลงยางมาต่อยพอโอ๊ยลงยางมาต่อยพอ
ค่อยๆคุมค่อยๆ เฮ้ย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 
ว่าจะมาชนกูทำไม
ไอ้แท็บนั่งรถ
อ้าวกูโดนเตะออกจากรถ
เออ อาร์มไปรับไป
อ้าว
รับแท็บ
อ้าว
กูโดน
เถียมันเสียบรถทำเหี้ยเลย
เก็บรถเพื่อความปลอดเก็บรถเพื่อความปลอดภัย
เตียวจากรถ
ใช่ไหมเอา
อะ
เฮ้ยกูตาย
เอา
มาดูดีกว่าว่าเราจะเจอกวางสักตัวไหม
เราไปล่ากวางชิคาโนคาโนคาโนทางท่านดีกว่า
พี่บาส พี่บาสบอกพวกมึงว่างกันมากไหม
ว่างมาก
พี่บาสแม่งระทมจัดเลยกู
แสบไหลเลย
เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
เฮ้ยอะไร กระต่ายสีอะไรเอาดีๆ
ไม่เมื่อกี้มันวิ่งเข้าพุ่มนั้นน่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยนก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 
เอ
เฮ้ยนกนกนกยิงแม่น
๊ จอด ได้อย่างสวยงามไอ้น้องอู้
ๆเดี๋ยวเอาปืนอะไรยิง
เรารอดแล้ว
แล้วแบบว่าภารกิจเสร็จพอดีอะ
เฮ้ยไอ้แถบได้แค่ทิศ
ไอ้เหี้ย เอาไอ้แถบไปไหนเยอะสุด
หมายความว่า ไอ้เหี้ย
มันโดนอินเทอร์เจนทับเมื่อกี้ได้เพเดนัมเลยเหี้ย
ทำงานเนี่ยส่งงานหนัก
ส่งงานไม่พอโดนรังแกด้วยไอ้เหี้ย
โอ้โห ไปเหยียบกูพาล้อ
มึงเป็นบริการดไงอาร์ม
โอเคครับ
เอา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 
เมื่อกี้ว่ากูโรคจิตแล้วมึงดูพี่บาสดิโรคจิตกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอู้
กูเห็นสอง
เว้
โอ้โห
อ เอา
เหลือ
เอาล้มกันหมดเลย
โยนของที่
เอาเอาเอา
ทำไมไอ้แถบเอามาปกติวะ
โยนของที่
ไม่มีประตูไง เฮ้ยตีตกแกงเขียวเลย
เฮ้ยกูเจสันดีกว่า นี่แหละคราวนี้แหละ
ถ้าใส่สีม่วงมายิงทิ้งนะ
เออ แกงมา
<laughs> เหี้ยเขียวกับม่วงไม่ถูกกัน
ยิงกันเองในสักพักอะไอ้เหี้ย
จอยออเปอเรชั่นนี้เดี๋ยวเราต้องปล้นรถ
โอ้
โอ้โห
กัน
เกือบดับเหี้ยดับต้องชนเลยเนี่ย
โหเกือบตายไอ้เหี้ย เกือบตายไอ้เหี้ยเกือบ
เกิดที่อะไรกันขึ้นเนี่ย
ใครไม่ขับใครตัดหน้ารถไว้สัส
ตาย
เออพุ่งไปเลย
โอ้
<laughs> ตามพี่บาสไป
รถมันคุมยากมันโคตรเบาอ่ะ
แสดงพลังของรถ 4 ล้านกว่าในอดีต
ในอดีต
เงา แก๊งม่วงแก๊งเขียวนั่งรถด้วยกันนี่
<laughs>
ยิงโฮยิงโฮยิงโฮ
ตำรวจตำรวจ
ใครว่างยิงโฮโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็น
อาม
ใครว่าง
รถเมล์
ก่อนยิงฮอขับรถก่อนเดี๋ยวกูยิงให้ใครเห็นไดโนเสาร์สีม่วง
นั่นดิ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแรงส่งถึง
ไอ้เหี้ยที่บ้านกูตีลังกาไปแล้ว
ตัวเองก่อน
ไม่ได้
อ้าวไม่นั่งแล้วเหรอ
ขึ้นไม่ได้มึงก็ต้อง
อามขึ้นไม่ได้
ลงถนนเถอะลงถนนเถอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าทำแบบนี้
ขึ้นไม่ได้มึงก็ลงดี มึงจะย่ามันนี้
เออ
แค่นี้ก็มองไม่เห็นกูอะโง่ยังเลยไอ้เหี้ย
อยู่แค่นี้
แดกปลาเยอะๆ
เฮ้ยอาม
กูมองไม่เห็นนี่ก็โง่เอา
โอ้ยแดกปลา
ลิก
ไอ้รถมันเลี้ยวมาได้รถมันลุกอ๋อ
อามล้อ
ไหวไหมเนี่ย
ควันออกล้ออาม
เฮ้ย
มึงพลิก อะไรของมึงเนี่ยไอ้รถเหี้ยเนี่ย
ควันออกล้อ อามควันออกล้อเร็ว
อย่าชนกูอย่าชนกู
ควันออกล้อแล้ว เออ
เออ
คุณยายกูจะขับได้เร็วเลยแล้วคุณยายกูตายแล้ว
โอ้ ย
เฮ้ย
I'm so sorry
จอดรอให้เกียรติให้เกียรติ
ให้เกียรติ
วงเล็บต่อให้
ไม่โคตรแดง ไม่โคตรอีวาเกเลียนเลยเฮ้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 ย
หุ้ยเหี้ย ชิบหายละ
ไอ้แถบมึงทำอะไรกูเห็นนะไอ้แถบมึงทำอะไรกูเห็นนะ
แถบอยู่กับพี่บ้านมึงอยู่กับกูเลยไรอาม
เอา แล้วมาแบบ
ไออามแต่งตัวให้เหมือนตัวประกอบที่สุด
นี่ไงตัวประกอบ
มาลองรถมาแล้ว
ตัวให้มันตัวประกอบที่สุด
เดี๋ยวไปลองกันเลยนะ
เออ
หลาย
มันเป็นยังไงวะ
เออนี่แหละไอ้เหี้ย
แม่งดึงทะลุ
โอ้โห
นี
จอเลย่
มนุษย์เทปกาวเหรอเนี่ย
ไอ้ เฮ้ยมันมีคนมาแอบดูทำไม
มนุษย์เทพกัน
เขาใช้ร่มกล่องนะ ไอ้เหี้ยโรสแมรี่แม่งหอมจริงเลย
รับเฟซปุ๊บแล้วแม่งก็ cutscene ให้มานั่ง
เดี๋ยวผมรอพวกคุณสองคนมาส่งเอกสาร
คันเดียวไม่พอเอาสองคันไปเลย ครูได้แพลตินัมอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโทษครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกินเนื้อหมาเหรอดูดิ
เหี้ย เหี้ยเลยโอ้โหดูสภาพกู
ดูอีด็อก ไอ้
เฮ้ยไม่ไม่โอ้ไม่
เมื่อกี้มันมีรายการแล้วมันดูอีด็อกไอ้สัสเลย
ด็อก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งแดกหมา อ้าว
นะคราวนี้
แล้วไงกูเคาะประตู
กูก็เคาะทุกคนเคาะหมด
คอกันหมด
ไอ้เหี้ยทุกคนมาหมดพี่พันธุ์ต้องเปิดให้ทุกคนสี่คน
เฟ้ว
มันเป็นหัวหน้าเราได้ไงวะไอ้เหี้ย
ดูสิจะรีกี่รอบนะภารกิจนี้
คาเมโลมันจะดิฟโชว์มันจะดิฟโชว์ก่อนได้
ทอกจะ เออ ทอกจะเยอะไปไหน
โอ้ชีต
เอา
อ้าว
อ่ะ
นานว่า
ร้อย เราหลอกว่าเราจับโจรมาอีกคน ซึ่งเหยื่อล่อคนนั้นก็คือพี่บาสที่กูกำลังจะไปรับนี่ไง
สักพักบอกเอ๊ะนี่มันคุณนะเอมิลี่ลูกของ บาซี่นี่หว่า
เดินไปก่อน
รถบัสกำลังมา
โอ้ย
โอ้โห
แม่งใช้ปืนแบบ
เดี๋ยว
เฮ้ยนาบินเป็นไงบ้าง
เอาเดี๋ยว
กูโดนเครื่องบินเจ็ตไล่
<laughs>
อย่าพึ่ง
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ไอ้เหี้ยไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
ดี
ไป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 
มึงบ้าไปแล้ว
กี้เลย
ไปเลยไปเลย
กี้เลย
ใครตอนนั้นนะใครช่วยกูด้วยใครช่วยกูด้วย ขับตามเครื่องบินเจ็ตเลยกูอะ
ถ้าไม่ไหวไปเอายานะ
อย่างเรา
อ้าวไอ้เหี้ยให้พังทิ้งเฉยว่าฟักกูสาครับ
เราต้องไปยื่นปืนให้ไอ้โล้นนั่นน่ะ
ใช่ใช่
พี่บาสลงมา
บันไดลงเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรโอ้มันสาดกูเป็นไม่ชินกันโอ้มันไอ้มันวนกลับมาสาดกู
เดี๋ยวรับไป มาแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนไอ้สัตว์ไอ้ควาย เริ่มใหม่นะ ว้า
อ้า
อ้าว
ว
ระเบิดไม่
แรกๆก็มีสายยิงกูแหละหลังๆไม่สาดมึงคนไอ้เหี้ย
มึงอย่าบินต่ำไอ้
ไม่กอด
ไม่
กูเข้ามาในคุกแล้ว
ไม่ได้ทำ
ตึกไหนดีอ่ะ
น่ะ we are problem
ลงลงลง
เรามีปัญหาแล้ว
we are problem มึงไม่ใช่ problem มึงหรอกไอ้เอเจนต์ problem กู
อืม
ยังไงกูโชว์เลยเดี๋ยวเดินผ่าน
มันมาหรือยังอะ
อ่าฮ่าไอ้โง่ เดี๋ยว
บูม
ไอ้เหี้ยเครื่องบินมาจอดเหมือนฮอได้วะ
กำลังเสริมมาแล้ว
ไม่ไม่
โคตรเท่เลย
ไม่ให้คันนั้นมันขับมารับด้วยไม่ต้องคันนี้วะ
เรายิงไม่ได้
ปล่อย เฮ้ยไอ้โดยสวัสดิ์ไอ้เหี้ยโจ๊กไอ้สัตว์เครื่องบินโจ๊กเข่ง
แต่ละคนนี่
เย็ดเท่เฮียโคตรเท่เลย
พูอัพ พูอัพ พูอัพ
สายไหน
กูได้ยินเสียงระเบิดที่ใช่
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าว
กูกำลังตีโค้งมึงมาไงเนี่ย
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
มึงมาไงตำรวจแม่งไอ้สัตว์
กูเห็น
โอ้โห
มึงไม่รอดกูก็ต้องไม่รอด
เฮลิคอปเตอร์ชนสี
ไอ้เหี้ยตำรวจแม่ง
โอ้ย
MVP of the year
A few inches later.
โอ้ กูกำลังตีโค้งมึงมาไงเนี่ยไอ้เหี้ย
กูกล้า ไอ้เหี้ยนั่นแม่งได้เหรียญทอง
เอาละอามแป๊บหนึ่งกูจอดรถอยู่
เอาล่ะพี่ซิดเบเกต ยิงมาเหอะไอ้เหี้ยยิงกูไม่โดนหรอกไอ้ควายโง่ ถ้ากูบินเข้าคุกกูจะโดนยิงแล้วไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มาเร็ว เอา โดนดิตำรวจเพียบเลย กำลังไปตรงรันเวย์
แม่งโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยแต่กูป้ากูพี่เก้อะไร โอ้ย
อุ้ย
เบรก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 
โอ้ยฮอสามลำฮอสามล
เย็ดแม่ห้องสามลำ
เคลียร์ฮอก่อนโอ้
อย่านะไอสัตว์ฮอตำรวจอย่านะไอ้เหี้ย
ตัวพี่บาสแม่งมีกระสุนสี่รูอยู่ตรงกลางอกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมาขับประกบ ไอ้เหี้ยปากกอบ เบียงเมืองช้ากว่าฮออีกอะ
บอกว่าคงไม่ได้ยินอะไรแปลกๆใช่ไหม
แรงไม้
ำเล็งไม้
มันมีต่ำกว่าทองแดงอีกเหรอวะไอ้เหี้ย
เล็งไม้
วูด
เล็งกูดี
รู้จักอะไรวะอะไรวะน้ำมันทาไม้อ่ะ
ไม่ ถ้ามันยิ่งกว่าทองแดงต้องมันต้องสังกะสีเลยเหี้ยสิงเฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยโอ้ย
เนี่ยโดดละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปละฝากที่เหลือด้วยไอ้หนุ่ม ขอบคุณมากโอนมาให้กู10 ล้านเนาะ
โรซี่
ขอดีๆนะ
แกงร่วมไม่ทันนะ
เออจะพัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
อุ้ย
นี่ซุปเปอร์ฮีโร่ดิ้งไอ้ควายไปกันละมึง
ไอ้เหี้ยอีกด้านเลยครับ เร็วไอ้สัตว์ไปเร็วไอ้เหี้ย ไป
ขึ้นมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเอา
เฮ้ย
เอาอะไรกัน
กูเห็นอะไรวะนะ
เฮ้ย
นกขาย
เห็นอะไรลอยไปกลางอากาศ
เอาลง
แล้วมันล่วงด้วย
ไอ้สิ่งมหัศจรรย์เห็นลอสซานโตสไว้
เชียแน่
ไอ้ทำไมหอเป็นเงี้ย
ทำไมหอเป็นเนี่ย
เขียนได้ไง
ใครมาสมุกกินตุ๋ยวะไอ้เหี้ย
อ๋อถึงเชื่อกูเชื่อใจกู
ถึงถ้ามาตีตีตีมาอะไรก็เริ่มใหม่ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่เอาอะไม่เอาปล่อยกูไป
อย่ายิงเล่นไอ้สัตว์ กูขอละอย่าคลิกเมาส์ขวาไม่ก็
มันหนาว
spacebar
กูไม่กดหรอกไอ้เหี้ย
จ่อยไป
ไฮ เลสเตอร์แม่งทำอะไรนิดหน่อยแม่งก็ fail แล้วอะ
เย้ สักทีสัส
แล้วทำไมฮอกลับมาสุขภาพสมบูรณ์วะ
เสียบ เสียบหลังไป มันก็อาชีพเป็นอะไร
โอ้ achievement unlock เลย
เหนื่อยวะ
เอากูได้บอล
บรอด
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยสังกะสี
ไม่
กูได้ไม้
สังกะสี
โอ้โหได้แสนเดียวไอ้เหี้ยกูไปเก็บในขับก็ได้แสนเดียว
เออ สองเผลอๆได้ขับให้ 200,000
โอ้ 200,000 first time bonus บน first time bonus
ไอ้กูได้ยังไงวะ
first time พี่200,000
ไอ้ยังไง
เราลงฮิวแมนกับคาสิโนจะรอดเปล่าวะ
ฮ่าฮะ คาสิโนง่าย
ใช่
ฮิวแมนแลบอ่ะ
ง่ายกว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เย้ไอ้เหี้ยตายสี่รอบไปพวกเรา
โอ้ กูบินไปกลับคาโยจะสามรอบอ่ะ
จะน่าดีใจ
เออเหี้ย
กูบินไปกลับคาโยจะสามรอบอ่ะไอ้เหี้ย